สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ แฟนเพจแล้วก็ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ไร่ข้าวโพดเช่นเคยครับ ครับว่าวันนี้ก็ว่าจะมาอัปเดต ไร่ข้าวโพดของ ของผมให้ชมนะครับ ครับจะเป็นยังไงก็รับชมได้นะครับ ครับตอนนี้ก็ เวลาประมาณสี่โมงครึ่งแล้วครับ ก็ว่าไม่ได้มาดูไร่ข้าวโพดหลายวันนะครับ ตอนนี้ข้าวโพดก็ได้ประมาณห้าสิบวันนะครับ ครับก็ว่าจะมาอัปเดตให้ ท่านผู้ชม ได้ดูกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็ว่าวันนี้ว่าจะมา บอกอวิธีครับ ว่า ข้าวโพดห้าสิบวันเนี่ย ใกล้ดอกหรือยังแล้วก็ ใกล้ดอก ใกล้ดอกแล้วเนี่ยเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ แล้วดูที่ไหนอย่างเงี้ยครับ ก็จะพาเพื่อนๆดูนะครับ ครับ ก็วิธีดูก็ ง่ายๆนะครับ ดูที่ใบตรงกลางนะครับ ใบตรงกลาง ใบตรงกลางที่ตั้งอย่างเงี้ยครับ ก็ถ้าใบตั้งอย่างนี้ก็หมายความว่าใกล้จะดอกแล้วนะครับ
Okay.
นี่ครับ จะให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ จะตั้งแบบนี้ครับ ก็ ก็ว่า ก่อนที่มันจะดอกก็ผมว่าจะมาฉีดฮอร์โมน ฮอร์โมนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฮอร์โมนแล้วก็ผสม ยาหนอนครับ ก็ฉีดกันไว้ครับ ก็เป็นข้างๆก็ จะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ นี่เขาก็เพิ่งรดน้ำเสร็จไปครับ ดินยังเปียกอยู่เลยครับ ก็ว่าไม่ได้มาดูหลายวันแล้วครับ ว่าจะมาอัปเดตให้ ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ เพราะว่ามาวันนี้ก็ว่าจะมาดู ดินด้วยครับว่ามันแห้ง พอที่จะรดน้ำ อีกยังครับก็นี่ก็รดไป สองสองรอบแล้วครับ รอบที่หนึ่งก็ประมาณปลูกข้าวโพดได้ประมาณสิบกว่าวันครับ รอบที่สองก็ได้ประมาณ เดือนกว่าเนี่ยครับ ก็จะยังไงก็จะพาเพื่อนๆหรือว่าพาท่านผู้ชมดูรอบๆนะครับ แล้วก็พาชมบรรยากาศ ตอน เย็นๆเวลาสี่โมงครึ่งเนี่ยครับ ก็ส่วนมากทุกทุกรอบที่ผมปลูกข้าวโพดหวานก็ เวลามันใบกลางมันตั้งหรือว่ามันก็จะดอกอย่างนี้ผมก็จะมา ฉีดฮอร์โมน ผสมยาหนอนอีกรอบอย่างนี้ครับ ก็เพื่อ อยากให้ฝักมันโตแล้วก็ ให้ฝักสวยๆบ้างครับ แล้วก็อีกอย่างก็ป้องกันหนอน ที่จะมาจ่อฝักมันตอน ตอนมันออกฝักครับ แต่ฉีดฉีดไว้แบบนี้มันก็ได้ได้ผลระดับหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ฉีดก็มัน ถ้าไม่ฉีดก็ ผมว่ามันก็เสี่ยงๆอยู่นะครับ เสี่ยงอะไรก็คือเสี่ยง หนอนนั่นนะครับ เวลาหนอนเจาะที่ฝักแล้วมัน มัน ควบคุมยากครับ เพราะว่าถ้าดอกแล้วฝักมันออกมา ออกมา ระยะหนึ่งก็ผมก็ว่าจะจ้าง โดรนมาพ่นครับ ก็ที่นี่เขา พ่นกันก็ ต่อไร่ก็จะประมาณหนึ่งร้อยบาทหรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่แหละครับ ครับยังไงก็ รับชมต่อ เลยนะครับ ก็จะพา ท่านผู้ชมได้ดูรอบๆเลยครับ ก็ถ้าฝนไม่ตกก็ ว่าประมาณอีกสี่ห้าวันก็จะได้มา รดน้ำหรือว่ามาสูบน้ำใส่แล้วครับ ครับว่า ข้าวโพดโตขนาดนี้แล้วก็วิธี การรดน้ำของผมจะเป็นยังไงก็ รับชมต่อเป็นระยะหรือว่า เป็นแต่ละคลิปได้เลยนะครับ ครับถ้าใครชอบอการทำไร่ทำสวน การปลูกข้าวโพดในสไตล์ของ Farmer Boy Channel ก็ กดติดตามได้นะครับ กดกดติดตามหรือว่า กดไลค์ก็ดีครับ กดแชร์ก็ได้ครับ ถ้ากดกระดิ่งอย่างนี้ก็ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าผมมีอะไรก็ จะได้แจ้งเตือนเป็นระยะระยะนะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนเย็นๆประมาณ ห้าโมงอย่างนี้ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ